วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ สโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะเดินทางไปทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแจ้งวัฒนะกับทีม ที โอ ที เอส ซี ที่ ที โอ ที Stadium ในช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ ก็เรียกว่าเป็นสนามที่อยู่ใกล้ เอส ซี จี Stadium ของเรามากที่สุดเลยนะครับ หวังว่าวันพรุ่งนี้เราจะได้เห็นแฟนคลับกิเลนผยองของเราเดินทางไปให้กำลังใจนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันเยอะๆที่ ที โอ ที Stadium นะครับ เราจะมาเริ่มต้นดูคู่แข่งของเรากันก่อนนะครับทีโอทีเอส
ง่ายๆไปก่อน
ซี นั้นปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอันดับสุดท้ายของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเก็บมาได้เพียงแค่
แล้วก็
สิบสี่ คะแนน พื้นที่หรือคะแนนที่จะห่างจากโซนรอดตกชั้นที่เป็นทีมราชนาวีนั้น
ความหวัง เข้าสู่เกมครับ
ห่างกันอยู่ แปด คะแนนด้วยกันนะครับก็เรียกว่า
โรคคามามุระ
ทีโอ ที นั้นค่อนข้างที่จะมีงานหนักพอสมควรครับ
ไปคนละทางครับ
ในการเก็บคะแนนเก็บแต้มให้ได้ใน
ไป
เก้า นัดที่เหลือนี้นะครับ
ตัดมาครับโคมุระ
ทีโอ ที เอส ซี นั้นแข่งมาทั้งหมดยี่สิบห้านัดชนะสาม
ตกบอลแต่เรียกได้อาครับไปชิง
นัดเสมอห้า
ชิงมาถึง
และก็แพ้ไปสิบเจ็ด
บาร์ชาเวช
นัด ยิงได้สิบแปดประตู
ชิงมาเพื่อเสาสองได้แปแล้วก็จริงๆโดยวุฒิศักดิ์บำรุงสุขแล้วครับเอาละครับ
แต่ว่าเสียไปถึงห้าสิบเอ็ดประตูนะครับ มีอยู่สิบสี่ คะแนน ในฤดูกาลนี้นะครับ
ทดเวลามาหนึ่งนาทีครับตีแตกมาได้ครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ
ทีโอทีมีปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคนทำทีมมาแล้วหลายต่อหลายชุดนะครับ
แล้วบีเทไปฝั่งนู้นหมดไม่มีใครคุม
ก็เลยทำให้พวกเขานั้นมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับ
ข้างหลังนี่ว่างอยู่สองสามคนเลยนะครับโอ้โหแล้วบอลเลยไปถึงวุฒิศักดิ์
โดยเฉพาะห้านัดหลังสุดในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ พวกเขาเก็บมาได้เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้น
ก็ ควบคุมทิศทางบอลได้ดีแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเปิด
แปแบบไม่จับบาสตักมาให้
ที โอที Stadium เสมอกับทีมนครราชสีมา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ แพ้ให้กับทีม บี ซี เทโร หนึ่ง ประตูต่อสอง แล้วก็บุกไปแพ้ทีมศรีสะเกษมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เปิด ที โอ ที Stadium นะครับ เสมอกับทีมหนีตายด้วยกันนะครับ อย่างสระบุรีไป สอง ประตูต่อสอง และล่าสุดครับ บุกไปแพ้ให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา ห้า ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่า ห้า นัดที่ผ่านมาพวกเขาจะเก็บได้เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูเกมที่เขาเล่นที่ ที โอ ที Stadium นั้น ก็ไม่ใช่งานง่ายที่ทีมเยือนจะมาเก็บ สาม คะแนนออกไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับนครราชสีมา หรือเสมอกับสระบุรีนะครับ หรือถ้าแพ้เนี่ยก็แพ้กับทีม บี ซี เทโร เพียงแค่ หนึ่ง ประตูต่อสอง เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาไม่ใช่งานง่ายของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่จะบุกมายิงทีม ที โอ ที เอส ซี แบบเยอะๆนะครับ เนื่องจากว่าพวกเขาคุ้นเคยกับการเล่นที่ ที โอ ที Stadium และก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ เวลาที่เขาเล่นอยู่ที่บ้านนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันดีกว่านะครับ ปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ แข่งมา ยี่สิบห้า นัดเช่นกัน ชนะ สิบแปด นัด ชนะเยอะที่สุดในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก เสมอ ห้า แพ้ ส อง แล้วก็ยิงได้ หกสิบ ประตูเสียไป สิบเก้า ประตูมี ห้าสิบเก้า คะแนนนะครับในเกมวันพรุ่งนี้นะครับดรากันทารายิสนั้นจะกลับมาคุมทีมข้างสนามได้หลังจากนัดที่แล้วติดโทษแบนจากการไปเตะขวดน้ำในเกมที่บุกไปชนะโอสถสภามา ห้า ประตูต่อหนึ่ง ในเกมพบกับเชียงรายนั้นดรากันขึ้นไปดูเกมบนสเตเดียมนะครับแต่ว่าเกมที่จะออกไปเยือนทีม ที โอ ที เอส ซี นั้นดรากันจะกลับมาคุมทีมข้างสนามได้อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับก็นับว่าเป็นข่าวดีพอสมควรนะครับในส่วนของนักเตะที่ไม่สามารถลงสนามได้ในเกมวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่นาโออากิอาโอยามะคนเดียวที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบแต่นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่นาโอหรือ อาร์ โอ ของเราเนี่ยครับจะได้พักเพื่อที่จะรอชนรอเจอกับทีมชลบุรี เอฟ ซี กลางสัปดาห์วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับซึ่งในตำแหน่งเซนเตอร์นั้นดรากันทารายิสเองก็มีตัวเลือกใช้งานเยอะแยะเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นสุพันธ์ทองสงนะครับที่ช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นหรือว่าจะเป็นสราวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับที่ช่วงอุ่นเครื่องก็ทำผลงานได้ดีด้วยเช่นกันหรือดรากันทารายิสเองจะสลับเอาปิยพลผานิชกุลนะครับมายืนตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยก็ทำได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการขาดหายไปของนาโออากิอาโอยามะไม่กระทบต่อทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ห้านัดหลังสุดของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดเลยล่ะครับเก็บได้ สิบห้า คะแนนเต็มๆแต่ถ้ามองย้อนกลับไปหลังจากนั้นต้องบอกว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นเก็บชัยชนะมาได้ถึง เจ็ด นัดรวดเลยนะครับเก็บได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเต็มๆและก็สามารถทำประตูคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วครับไม่ว่าจะเป็นชนะบางกอกกลาส ห้าศูนย์ บุกไปชนะศรีสะเกษสามประตูต่อหนึ่งบุกไปชนะแบงคอกมาได้ ห้า ประตูต่อสาม บุกไปชนะท่าเรือมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เปิดบ้านนะครับเอาชนะทีมราชนาวีไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ บุกไปชนะโอสถสภามาได้ ห้า ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เปิด เอส ซี จี Stadium เอาชนะทีมเชียงรายไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองครับ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือการลุ้นการทำประตูของเคลตันซินวานะครับหลังจากนัดเชียงรายเนี่ยพยายามมากเกินไปครับทำให้เจ้าตัวกดดันตัวเองนะครับแต่ว่าเกมที่จะพบกับ ที โอ ที เอส ซี เคลตันน่าจะผ่อนคลายลงมาได้บ้างแล้วล่ะครับเจ้าตัวนั้นทำไป สิบเจ็ด ประตูนะครับอยู่อันดับสองของดาวซัลโวไทยพรีเมียร์ลีกอยู่แต่คนที่มาแรงๆแบบเงียบๆนะครับคือมาริโอยูรอฟสกี้ฤดูกาลนี้ทำไปได้ถึง สิบสอง ประตูแล้วนะครับ ส่วนคนที่สามของสโมสรที่ทำประตูได้ชนะนันท์ ป้อมบุปผาเองก็ทำได้ สิบ ประตูแล้วนะครับในฤดูกาลนี้เช่นเดียวกับธีรศิลป์แดงดานะครับกดได้ เก้า ประตูแล้วธีรศิลป์เนี่ยถึงแม้ว่าจะยิงประตูไม่เยอะสักเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าประโยชน์ด้านอื่นๆของธีรศิลป์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยละครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกมรุกการเปิดบอลแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าการดึงแนวรับตัวประกบของทีมคู่แข่งนะครับธีรศิลป์ทำได้ดีมากๆในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ความพร้อมความมั่นใจของนักเตะกิเลนผยองของเรามาฝากด้วยล่ะครับ เกมกับ ที โอ ที เอส ซี ครับ เป็นยังไงบ้างครับโก ความพร้อมของเพื่อนร่วมทีมตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ทุกคนก็ไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็มีคนหนึ่งครับมีอาวายาม่าที่ที่โดนโดนโทษใบใบเหลืองอยู่ก็ตอนนี้ก็เขาจะลงไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ครับก็ส่วนอื่นก็ มีความพร้อมที่จะที่จะเล่นในวันพรุ่งนี้ครับ
ขาดอาโอยาม่าไปกระทบไหมครับ
แน่นอนครับที่ผ่านมาอาวายาม่าก็เล่นเล่นมามาโดยตลอดแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกนักฟุตบอลที่นั่งอยู่แล้วก็น้องๆตัวเองก็สามารถทดแทนกันได้ผมเชื่อว่า ไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรจริงๆสำหรับทีมเราแล้วก็ตัวผู้เล่นอื่นก็ยังยังพร้อมที่จะลงลงไปสู้ในสนามไปเต็มที่นะครับ
โก้มองว่าภาวะความกดดันของกองหน้าจะดีขึ้นหรือยังครับนัดที่แล้วจะเห็นว่าเคลตันพยายามมาก เพราะว่าอยากจะให้ทีมชนะแล้วก็ยิงเยอะๆ คิดว่าการเยือน ที โอ ที อ่ะอย่างเคลตันเองหรืออย่างมุ้ยเองจะรีแลกซ์ขึ้นไหมครับ
ผมว่าเออทุกเกมมันมันมันมีความกดดันอยู่แล้วนับนับนับจากนี้ไปเลยว่าแมตช์ที่แล้วเงี้ยทุกทุกคนก็พยายามที่จะ ที่จะยิงประตูเยอะๆแต่ผมว่า อ่าเราได้หลังเกมเราได้คุยกันแล้วว่าเราต้องรีแลกซ์เราอย่าไปอย่าอย่าไปเน้นสกอร์อะไรกันมากมายก็ พยายามเล่นให้เต็มที่แล้วก็พยายามเก็บชัยชนะให้ได้ในทุกเกมหลังจากนี้ไป
การเล่นกับ ที โอ ที เป็นยังไงบ้างครับ ที โอ ที เขาอาจจะบุกไปแพ้บุรีรัมย์มา ห้าศูนย์ แต่ว่าเขาเล่นในบ้านเนี่ยแล้วต้องการคะแนนเพื่อการหนีตกชั้น มันก็จะเป็นเรื่องคนละเรื่องกับสัปดาห์ที่ผ่านมาของของ ที โอ ที ที่ไปเยือนบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
ผมว่าการเจอใครนับจากนี้ไปก็สำคัญทั้งหมดนะครับผมว่าการที่เราไปเยือนทีโอทีมันก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับเราแน่นอนซึ่ง ทุกทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยแน่นอนเขาเขาเขามีแท็กติกมีกำลังใจที่ดีอยู่แล้วผมเชื่อว่าเกมเกมน่าจะออกมามาสนุกในวันในวันพรุ่งนี้ผมว่าทีโอทีก็คง ก็คงต้องสู้เพื่อเพื่อเพื่อความอยู่รอดของของพวกเขาเองแล้วก็เราก็ต้องการแต้มผมว่า ทุกคนทุกทั้งสองทีมน่าจะน่าจะแลกกันสนุกในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับโก้เองก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นกับ ที โอ ที ที่ ที โอ ที Stadium เนี่ยค่อนข้างดี ยิงฟรีคิกก็เคยยิงสวยๆมาแล้ว รวมไปถึงแอสซิสต์ให้มุ้ยเนี่ยก็ทำได้บ่อย พื้นสนามที่มันค่อนข้างที่จะสั้นและแคบเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับทีมที่เล่นบอลกับพื้นอย่าง เอสซีจี เมืองทองไหมครับ
ผมว่าทุกทุกสนามก็ก็เหมือนกันหมดผมว่าสนามไหนเราก็ต้องเล่นให้มันได้ผมว่า เราต้องเราต้องอ่าทำให้มันได้ทุกสนามผมเชื่อว่าเกมของเราก็มาตรฐานของเราก็มีอยู่แล้วผมว่าการต่อบอลต่อเกมของพวกเราก็ยังยังจะดำเนินต่อไปผมเชื่อว่าการที่เราเล่นในในในสนามเดียวกันเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมว่า สิ่งเดียวที่เราต้องการความมุ่งมั่นในสนามแล้วก็ ทุกคนต้องต้องมีเป้าหมายเดียวกันคือเก็บชัยชนะให้ได้ในวันพรุ่งนี้
โดยที่สกอร์ไม่ไปเน้น
คือเราอย่าเราอย่าไปเน้นสกอร์จริงๆเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไปห่วงสกอร์มากเนี่ยจะกลายเป็นทีมเรากดดันตัวเองมากกว่าผมว่าเราได้พูดคุยกันแล้วว่าเราต้อง relax แล้วก็เล่นให้มีความสุขสนุกที่สุดแล้วก็ผ่อนคลายที่สุดในสนามแล้วก็ผลงานจะออกมาเอง
ครับผม แล้วที่สำคัญแฟนคลับมันอยู่ใกล้ๆกับ เอส ซี จี Stadium ด้วยนะครับ โก้ก็อยากให้ไปเชียร์กันเยอะๆนะฮะ
ผมว่าไม่ไกลจริงๆครับผมว่ามันก็ไม่ห่างจากสนามเรามากนะครับก็อยากแน่นอนผมพูดอยู่เสมอว่า กำลังใจของพวกผมก็คือพวกคุณที่อยู่ข้างสนามนั่นเองผมผมอยากให้ทุกคนไปเยอะๆนะครับไปเชียร์กันไปร้องเพลงไปเชียร์กันหนักๆเชียร์ให้กำลังใจพวกผมเยอะๆครับพวกพวกเราจะสู้อย่างสุดความสามารถ
ก็วันพรุ่งนี้นะครับแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราคนไหนว่างๆนะครับก็อย่าลืมตามไปให้กำลังใจนักเตะขุนพลกิเลนผยองของเรากันเยอะๆที่ ที โอ ที Stadium นะครับ อยู่ใกล้ๆกับสนาม เอส ซี จี Stadium ของเรานี่เองนะครับตรงถนนแจ้งวัฒนะและสนามแห่งนี้นะครับก็น่าจะสามารถรองรับกองเชียร์ทีมเยือนอย่างทีมกิเลนผยองของเราได้เยอะพอสมควรนะครับเผลอๆกองเชียร์เมืองทองของเราอาจจะมากกว่ากองเชียร์เจ้าถิ่นอีกด้วยซะต่างหากละครับเตะวันเสาร์นะครับกองเชียร์ของเราสามารถจัดหนักจัดเต็มได้อย่างเต็มที่เพราะว่าวันอาทิตย์นั้นไม่ได้ทำงานกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจมาลุ้นมาเชียร์เพื่อให้นักเตะกิเลนผยองของเราคว้าสามคะแนนในเกมนี้ได้เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เป้าหมายในการชนะรวดในทุกๆเกมที่เหลืออยู่เพื่อแชมป์ในฤดูกาล สองพันสิบห้า นี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ